สวัสดีครับ มาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหลวงนิสสันมาอยู่ที่บริษัทสยามนิสสันเซลล์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ วันนี้จะพามาชมในส่วนของตัวนิสสันนาวาร่ารุ่นพิเศษครับ N-Trek Warrior วันนี้คุณหลวงไม่ได้มาคนเดียวครับ มีผู้เชี่ยวชาญของบริษัทสยามนิสสันเซลล์มาให้คำแนะนำด้วยว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเชิญแนะนำอาจารย์โตนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหลวง
วันนี้อาจารย์โตนจะมาให้คำแนะนำนะครับ ว่าในส่วนของตัวความแตกต่างของรุ่น NAVARA N-Trek Warrior มีอะไรบ้าง อาจารย์โตนครับ ในส่วนของตัวรุ่น N-Trek รุ่นพิเศษเนี่ยครับมีกี่รุ่นนะครับ
N-Track Warrior เนี่ยเราทำขึ้นมา 2 รุ่นนะฮะรุ่นขับ 4 แล้วก็รุ่นขับ 2 นะครับ
คันนี้คือ
คันนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ เราเอาตัวท็อปมาให้ทุกท่านดูอยู่แล้วนะครับ
ครับคันนู้นคือ Black Edition นะครับก็จะเป็นรุ่นพื้นฐานของตัว N-Trek นะครับเอามาเจาะให้ดูเพราะว่าอยากให้เห็นความแตกต่างของเรื่องของความสูงด้วยเบื้องต้นนะครับเพราะมันจะมีความสูงที่แตกต่างกัน อาจารย์โตครับในรุ่นของ N-Trek เนี่ยมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างครับดูสวยงามมากเลย
ผมขอเริ่มจากที่ท่านเห็นเลยนะครับ กันชนหน้าเนี่ยครับกันชนหน้านี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ปกติเนี่ยกันชนหน้าที่เห็นด้านขวามือเนี่ย
อืม ครับ
จะเป็นกันชนหน้าที่ปิดเต็มนะครับ จนถึงช่วงล่าง แต่ว่า
อ่า
ตัวใหม่เนี่ยจะสั้นๆด้วนๆเหมือนที่วัยรุ่นเขาชอบแต่งกันเลยนะครับ
จะมีทรงครับ อืม
โดยที่ช่วงล่างนะครับ ลองสังเกตนิดนึงมันจะมีแผ่นกันกระแทกเครื่องยนต์ให้ด้วยเป็นอลูมิเนียมนะครับ
อ๋อ มีแคร้งด้านล่างกันเอาไว้กันกระแทกนะครับ
แล้วก็ถ้าจะสังเกตกันอีกนิดนึงก็คือแกประหว่างกันชนหน้ากับตัวถังเนี่ย ก็จะมีตัวยางเนี่ยมากั้นไว้ให้
เพื่ออะไรครับ
เวลาที่เรา ตกแต่งเต็มกว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องวินเนี่ย เวลาที่เราเข้าป่าจริงเนี่ย มันจะมีการขยับเคลื่อนของกันชนหน้าด้วย
เออสายออฟโรดครับ
ใช่ สายออฟโรดจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดึงกันเนี่ย มันก็จะมีการขยับเขยื้อนของ
ขยับเขยื้อนได้อ๋อ
กันชนหน้า ใช่ครับ
มีรูอะไรครับเนี่ยตรงนี้
สังเกตครับ มีรู2รูเพื่อที่จะใส่สปอตไลท์หรือว่าเป็นประเภท LED เพิ่มความสว่างให้เวลาเราขับยามค่ำคืน
อืม ครับ
นะครับ
จะมีคิ้วไฟตัดหมอกสีส้มสวยงามเลย
ครับ
ล้อครับล้ออ่ะโดดเด่นธรรมดารุ่นนาวาร่าจะเป็นล้อ18
พอมาดูด้านข้างนะฮะ
ครับ
เราก็จะเห็นล้อที่สวยงามขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เดิมทีเนี่ย NAVARA Black Edition จะเป็นล้อ 18 แต่ว่าตัวนี้มาเนี่ยจะเป็นล้อ
18ครับ
17 เพื่ออะไรครับ
อืม
เพื่อให้ใส่ยางเนี่ยได้แก้มที่หนาขึ้น พอแก้มหนาขึ้นเนี่ย เวลาที่ขึ้นลงปีนป่ายต่างๆเนี่ยจะมีระยะให้ยวบได้มากขึ้นนะครับ
อืมระยะยุบตัวเยอะขึ้นครับ
ถูกต้องครับ มันก็จะรู้สึกซอฟต์ลงนะครับ
แล้วช่วงล่างครับอาจารย์ตอนช่วงล่างตกแต่งอะไรเพิ่มให้ไหม
ช่วงล่างเปลี่ยนโช้ค coil spring
อืม
ข้างหลังก็จะเปลี่ยนโช้คและแหนบ
อ๋อ
ให้เป็นของ Track Warrior โดยเฉพาะนะครับ เพื่อที่จะ ไว้ลุยป่าลุยเขาแล้วเกิดความมั่นใจมากขึ้น และขับสนุกมากขึ้นนะครับ
อืม ครับช่วงล่างจัดเต็มด้านข้างครับตกแต่งยังไงดูสวยงามตกแตกต่าง
สังเกตครับ จะมีสติ๊กเกอร์ N-Track Warrior
N-Trek Warrior ด้านข้าง
ตัดด้วย สีส้มนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยรอบคันเลย
ลายสีส้ม
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ตัดสีส้มเป็นนาวาร่าด้วยนะครับ
ราวหลังคาครับอาจารย์โตนมีทั้งสองรุ่นเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณหลวงสังเกตเห็นหลังคานะครับ แต่ว่าหลังคาแหลกหลังคาตัวนี้จะมีให้แค่ตัวขับสี่เท่านั้น
อ่า
เพื่ออะไรฮะหนึ่งคือสวยงามขึ้นแน่ๆนะครับสองคือถ้ามีสัมภาระมากขึ้น
อืม
เราก็จะสามารถบรรทุกที่หลังคาได้
ใส่แหลกติดแหลกอะไรเพิ่มได้เนาะด้านหลังครับอาจารย์โตมี
ต้อง
roll bar ด้วยสีดำดุเชียว
roll bar เนี่ยผมอยากเสนอมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ของเรามีให้นะครับ แต่ว่า ของเพื่อนเราไม่มีให้นะครับ อันนี้อยากนำเสนอนะครับ
ครับยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ
ใช่ คือ roll bar เนี่ยสำคัญยังไงหนึ่งคือสวยงามอีกแล้วนะครับสองคือสมมติว่าเรามีสัมภาระหรือว่า
ครับ
ผู้โดยสาร
สปอตไลท์
มากขึ้นเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยก็สามารถจะเป็นที่ยึดเกาะได้ทั้งสัมภาระและคนนะครับอีกอย่างหนึ่งคืออะไรสปอตไลท์ที่คุณหลวงว่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็ติดสปอตไลท์เพิ่มขึ้นได้อีก 2-3 ดวงข้างหลังนี้
อ่าครับ
นะครับ
ของมันต้องมีครับสายออฟโรด
ของมันต้องมีนะครับ อันนี้สวยงามนะครับ มี roll bar ให้ด้วย
ครับด้านหลังรอบคันมีโลโก้อะไรครับนาวาร่า
ด้านหลังนะครับ โลโก้นาวาร่าพื้นดำตัวอักษรสีส้มอย่างที่บอกไปนะครับ
เด่นมากนะครับดูแล้วคันนี้ไปขับอยู่บนถนนเด่นแน่นอนเลยนะครับ ภายในครับอาจารย์โตนภายในมีความแตกต่างไหมพาผมไปดูภายในกันดีกว่า
เดี๋ยวคุณหลวงเข้าไปดูภายในเลยฮะว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมจากรุ่นปกติบ้างนะครับ
ได้ครับ อ่า
เชิญเลยครับ ภายในเนี่ยพอผมโฟกัสปุ๊บผมก็จะเห็นอะไรอย่างแรก เบาะนะครับเบาะคนขับเนี่ยจะแบบไฟฟ้านะครับซึ่งรุ่นปกติจะไม่มีนะครับเพิ่มความสะดวกสบายของคนขับมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ จุดที่2ก็คือแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้ด้วย นะครับ
ครับอืม
เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นไปอีกแล้วก็สุดท้ายก็คือ
ครับ
ระบบ Navigator นะครับเป็นของจำเป็นสำหรับ ออฟโรด
สายออฟโรดเหมือนกันครับ
ใช่สายออฟโรดต้องการเข็มทิศนำทางอันนี้เราก็จะมีให้นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง นะครับ
แต่จะต่างกับตัวรองหน่อยครับอาจารย์โตนที่มันเบาะตรงรุ่นอีกรุ่นนึงจะเป็นสีส้มตรงกลางผ้าตรงกลางสีส้มแล้วก็เป็นดำข้างๆครับ
ตัวธรรมดาก็จะเป็นเบาะสีส้มนะครับเบาะสีส้ม มีค่าตรงกลางนะครับ
โอเค
โอเคครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ NAVARA N-Trek Warrior นะครับมีความสวยงามโดดเด่นน่าดูชมเลยทีเดียวเอางี้ครับอาจารย์โตนครับราคาทั้ง 2รุ่นราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ครับ เอาที่ตัวขับ2นะครับ
ตัวขับ2ก่อนครับ
ตัวขับ2เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นเองครับ
999 นะครับจำง่ายๆครับผมขับ4 แล้วครับ
ถ้าเป็นตัวขับ4เนี่ยจะอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่แรงเลยนะครับ
ครับราคาดีเลยราคาดีเลยแต่งขนาดนี้สวยงามขนาดนี้นะครับอย่าพลาดจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ NAVARA N-Trek Warrior นะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์โตมากนะครับที่มาให้คำแนะนำในส่วนของตัว NAVARA รุ่นพิเศษนี้นะครับ
ยินดีมากๆครับ
และวันนี้ขออนุญาตนะครับฝากช่องน้องใหม่ไปด้วยนะครับช่อง YouTube สยามนิสสัน Channel นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ข้างล่างนี้เลยครับ
ตาม channel ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็คุณหลวงนิสสันขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ